ณ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีนัดหมายกันปีละสองครั้งค่ะ ที่คนทั่วโลกจะได้มีโอกาสมาดูการปฏิบัติบูชาโดยผ่านการเต้นระบำหน้ากากค่ะ เราจะเห็นว่าพระสงฆ์ที่นี่เริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมงานและเป็นผู้ที่แสดงงานและหลังจากนั้นก็เป็นผู้ที่เก็บงานด้วย เราในฐานะที่เป็นพุทธสาวกและพุทธสาวิกาของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกสอนว่าให้ปฏิบัติงานเป็นการปฏิบัติบูชาค่ะ ความงดงามทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เราเห็นนี้จึงถือเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนานะคะ การใช้ศิลปะวิทยาทุกแขนงเป็นไปเพื่อช่วยให้คนพ้นทุกข์เพื่อแสดงให้เห็นว่าธรรมะศักดิ์สิทธิ์จริงเพราะเราใช้ธรรมะอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันจริงนั้นจึงเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนควรจะต้องเร่งปฏิบัติมากขึ้น ขอให้คุณเดินทางถักโลกด้วยธรรมอย่างคนที่มีธรรมและใช้ศิลปะในการเดินทางนี้เป็นไปเพื่อจะทำให้คนได้รอดพ้นจากความทุกข์เริ่มต้นที่ตัวเราและมีผลเป็นไปเพื่อสันติภาพของโลกนี้ด้วยกันนะคะธรรมสวัสดีค่ะ
ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน อืม